ก็รู้สึกดีใจฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นเล่มพิมพ์เป็นครั้งที่ 3 เปลี่ยนปกใหม่
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเป็นความพิเศษของมันก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลทุกอย่าง
ครับ
ที่ทำในอัลบั้ม Paradox X ครับ ฉลองครบรอบ 10 ปีที่แล้ว คือเราก็นึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะหมดกระแสไปแล้ว
อืม
ก็พอหลังจากนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่ แล้วก็มีการเอาหนังสือมาแฟนเพลงที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักวง
ครับผม
Paradox ก็มาหาซื้อกันได้อีกรุ่นหนึ่งฮะ
ฮะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก แล้วก็มันแสดงให้เห็นว่าเพลงมันยังอยู่มันไม่ได้ตาย
ครับ
เพราะว่าต่อให้นานไปแค่ไหน10 กว่าปีคนก็ยังสามารถค้นหาข้อมูลได้ใหม่ คือน้าแหลมหรือคุณเก่งเนี่ย
ครับ
เขาทำอยู่ในวงการหนังสือ คนที่เป็นวากเกอร์
อ่าฮะ
<coughs> ที่เป็นโจ๊กเกอร์ที่เป็นยอดมนุษย์ฮะเขาเป็นพวกบก.ผมก็ไปเยี่ยมเขาบ่อย
อ่า อ่า อ๋อ
แล้วก็ในใจมีไอเดียอยู่แล้วว่าอยากจะทำอะไรที่มันแบบเป็นข้อมูลเก็บเชิงลึกของการทำอัลบั้ม
ครับ
เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยอย่างมากจะเป็นแบบที่มาของเพลง
อือฮึ
แต่ว่าไม่ได้มีข้อมูลในเชิงลึกให้กับแฟนเพลงได้ดู
ครับผม
ผมก็รู้สึกว่าไหนๆเราทำอัลบั้มต่อไปเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลทุกอย่างเลย
อืม
แล้วอยากจะทำมาเป็นหนังสือเพื่อให้หนังสือเนี่ยเหมือนเป็นคู่มือ
ครับ
คอนเซปต์รวมๆก็คือเหมือนเวลาเราซื้อซีดีมา1แผ่น
อ่าฮะ
สิ่งที่คนเราจะชอบก็คือมานั่งอ่าน
อ่าปกมันนะข้างในนะ
ปกอย่างเงี้ยไม่มีปก ทีเนี้ยก็เลยได้ไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาขยายจากปกเนี่ย ให้มันเป็นเหมือนคู่มือในการฟังเพลงอัลบั้มนี้เลย
อ๋อ
แล้วก็รวบรวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการอัดเสียง mix เสียงเบื้องหลังการแต่งเพลงเบื้องหลังการถ่าย MV ด้วย
ครับ
มาอัดเข้าไปในหนังสือเล่มนี้ผมยังแอบนึกในใจว่าโอ๊ยถ้าอันนี้รุ่งเนี่ยอยากจะให้แบบวงการเพลงไทยฮะมีวงอื่นๆก็ทำแบบเนี้ย
อ๋อ
แฟนเพลงจะได้รู้ในเชิงลึกว่าเฮ้ยเพลงแบบเนี้ยที่เราฟังผ่านๆเนี่ยบางทีผ่านหู
ฮะ
แต่พอมานั่งอ่านหนังสือจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่าที่เราได้ยิน
อ๋อ
มันอาจจะโยงไปถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้การทำเพลงไอ้ความพิเศษของเพลงนี้คือเสียงแฉซื้อมาจากโปรตุเกสอะไรก็ว่าไป
ฮะ
แล้วก็ได้อ่านหมดเลยว่าเครดิตใครทำ
<laughs> ฮะ
เพลงนี้มีที่มายังไงแล้วก็ความพิเศษของแต่ละเพลงคือนอกจากเราฟังผ่านๆแล้วคราวนี้จะได้รู้เชิงลึกมันจะมีเพลงที่น้องๆชอบถามที่มาฮะเพราะว่ามันเป็นเพลงสยองขวัญ
ครับผม ครับผม
ก็จะมีเพลงเช่นเพลงชื่อว่านั่งยาง
อ่าฮะ
มันเป็นเพลงที่มาโดยบังเอิญอะไรแบบนี้ฮะแล้วเนื้อหามันจะแบบหนักไปทางเพลงแบบสยองขวัญซึ่งหรือว่าบางเพลงชื่อว่าเพลงก็มีแค่นั้น
ครับ
เป็นเพลงซึ่ง เมื่อคำนวณแล้วผมก็เขียนเว่อร์ๆไปเก็บคำนวณทุกอย่างเป็นเพลงที่แต่งระยะเวลานานมากเก็บดองไว้เกือบ5
อ่าฮะ
ปีกว่า
อ่าฮะ
ผมก็ลองมานั่งคำนวณดู ระยะเวลาในการเขียนเพลงนี้ตกตัวอักษรละ1สัปดาห์อะไรแบบนี้ฮะเราก็มานั่งคำนวณแล้วก็เราก็เขียนข้อมูลไว้ในหนังสือเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้แฟนเพลงก็จะมาถามว่าเมื่อไหร่จะมีเล่มต่อไปเขาอยากจะรู้ข้อมูลแบบนี้แล้วเขารู้สึกว่าสนุกมากรวมไปถึงนักอ่านหนังสือด้วยครับ
ครับ อือฮึ
บางคนไม่รู้จักกับวง Paradox ไปหยิบสุ่มมาเอ๊ะนี่อะไรเปิดไปโอ๊ยพออ่านไปแล้วเกิดอยากจะฟังเพลงก็ไปหาซื้อซีดีได้
ครับผม อ๋อ
ทุกอย่างทำไปแล้วมันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วงการหนังสือก็ช่วยขายวงการเพลง
ครับผม
วงการเพลงก็ช่วยให้คนมาหันมาอ่านหนังสือช่วยกันเป็นเรื่องที่ดีมาก คือไอเดียรวมๆของวงมันเป็นการทำเพลงแนวทดลองอยู่ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นการทดลองมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย
ครับผม
ข้อเสียคือมันอาจจะไม่ใช่เป็นวงการกลุ่มกว้าง
ครับผม
คนทั่วไปฟังแล้วอาจจะไอ้นี่มันร้องเพลงบ้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันทำให้เพลงแต่ละเพลงมันยังใหม่อยู่ตลอด
อือฮึ
มันจะมีการทดลองที่มีอะไรแผลงๆแล้วมันทำให้วงเราเนี่ยยังดูเป็นวัยรุ่นอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นข้อดีซึ่งทำให้เห็นผลแล้วว่าทุกวันนี้เราก็จะมีแฟนเพลงที่เป็นกลุ่มเด็กขึ้นมาใหม่ด้วยแล้วเราก็ไม่ได้แก่แล้วแก่เลยอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
การทดลองที่แผลงที่สุดน่าเป็นเพลงต่อจากนี้อัลบั้มใหม่เนี่ยจะมีการทดลองที่แผลงมาก
สักนิดได้ไหมประมาณไหน
ก็มันเป็นการทดลองทางจินตนาการของมนุษย์ครับ
ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบคนเราเนี่ยเวลามองภาพ abstract
อะฮะ
สมมุติว่าไปดูพิพิธภัณฑ์ศิลปะเนี่ยคนดูภาพ abstract มันจะเป็นภาพนามธรรม
อืม
แต่ละคนจะตีความออกไปไม่เหมือนกันแล้วแต่พื้นฐานของจิตใจพื้นฐานสังคมของตัวเองเนี่ยเราก็เลยสนใจไอเดียนี้เอามาทำกับการ
ครับผม
ทำภาพ abstract เนี่ยเป็นการปูเพลงให้เป็น abstract ฟังเพลงเปลี่ยนจากภาพกลายเป็นตัวหนังสือเปลี่ยนจากภาพกลายเป็นเสียงคำพูดเนื้อหาที่มันกระจัดกระจาย
อ๋อ อะฮะ
แล้วไปผสมกับจินตนาการของแต่ละคนเนี่ยออกมาเป็นเรื่องราวที่คนนั้นคิดไปเอง
อ๋อ
ความโดดเด่นของเพลงนี้จะเป็นเรื่องการชงคำ
ครับผม
การปรุงคำให้แบบไม่เบนไปทาง ไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่เบนไปทางแบบว่ารู้เรื่องไป
อือฮึ
มันจะเป็นแบบการผสมผสานนี่เป็นการทดลองจริง แล้วคนฟังก็จะได้จินตนาการของแต่ละคนไปเลยข้อดีของเราก็คือเรามีการเล่นสด
ครับ
คือบางครั้งเนี่ยคนฟังเพลงไม่รู้เรื่องแต่มาดูคอนเสิร์ตก็สนุกไปได้
อืม
เขาอาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ซื้อซีดีเลยก็ได้แต่ว่าพอมาดูคอนเสิร์ตแล้วประทับใจอาจจะค่อยๆมาเริ่มตามทีหลัง
ครับผม อะฮะ
ซึ่งมันก็จะมีแต่ผลบวกครับเพราะว่าคนที่ไม่ฟังก็คือคนที่ไม่ฟังเลยคือถ้าไม่ใช่เป็นแฟนเพลงวงเลย
ครับ
จะอาจจะ ไม่สนใจไปเลย
อือฮึ
ไอ้วงนี้ไร้สาระไปเลยหรือไม่ก็แอนตี้เกลียดไปเลยอี
ครับ
ดูแล้วเถื่อน ดูแล้วน่ากลัวไปดีกว่าแบบนี้ก็คือก็คนละกลุ่มไปเลยเขาก็จะปิดรับไปเลย
อ๋อ
แต่ถ้า วันหนึ่งเขาเกิดเปิดรับแล้วมันคลิก ตรงกันด้วยเหตุและเวลาที่มันพอเหมาะพอเจาะส่วนใหญ่แฟนเพลงเวลาเขียนมาคุยกับผมทางจดหมาย
ครับ ครับผม
ก็จะเริ่มมาจากการเกลียดวง Paradox มาก่อน
อือฮึเกลียดเพราะเกลียดเลยเหรอ
เกลียดแบบแอนตี้ใช่ฮะอย่างเช่นน้องคนหนึ่งอาจจะแบบเป็นประธานชมรมของโรงเรียน
ครับ
โหวตกันว่าจะเอาวงไหนมาเล่นโหวตมา Paradox โหยต่อต้านทุกวิถีทางไม่ให้เอาวงนี้มาเล่นวันหนึ่งฝนเกิดตกกลับบ้านไม่ได้
อะฮะ ครับ
ก็จำยอมต้องมาดู เกิดความประทับใจกลายเป็นแฟนเพลงแบบบ้าคลั่งเชิงลึกไปเลย
อือฮึ
ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ว่ามันได้คลิกกัน
อ๋อ
เข้าใจกันณวินาทีนั้นผมใช้คำคุยกับเพื่อนว่าเพลงมันยังไม่ได้ทำงานนะตอนนั้น
ครับ
เมื่อถึงเวลาพอเพลงทำงานแล้วมันมีประตูเชื่อมกันได้แล้ว
อะฮะ
เกิดเหตุอาเพศอะไรก็ตามที่แบบว่าเข้าใจโป๊ะและชอบเพลงของพวกเราจะเหมือนกับว่าคนจะชอบแล้วรักไปเลย
ครับ
อันนี้เป็นข้อทั้งข้อดีและข้อเสีย วงส่วนใหญ่ยุคใหม่ก็จะแบบ จะค่อนข้างคาดหวังกับผลตอบรับสูง
อืม
ก็เลยอย่างเวลาทำอะไรผมก็จะยกตัวอย่างวงตัวเองให้เห็นว่าจริงๆแล้วไม่ได้ประสบความสำเร็จมาตั้งนานนะนี่เกือบ20 ปีถึงจะเริ่มมาประสบความสำเร็จ
ครับผม อือฮึ
ทุกอย่างเริ่มมาด้วยการทำงานแบบต่อเนื่อง ก็เลยถึงได้บอกว่าทุกวงอ่ะถ้าเกิดมาทางที่รู้จักกันเนี่ย ก็อยากจะให้เดินตามรอยแบบทางแบบนี้เพราะมันจะมั่นคงกว่าคือเล่นไปอย่างที่ตัวเองชอบ
อ๋อ
แล้วให้คนอื่นหันมาชอบในสิ่งที่เราทำแล้วมันถนัดครับเคยมีคนมาถามเคล็ดลับการแต่งเพลงให้ดัง
อะฮะ
ผมบอกว่าไม่มีทางรู้เลย อันเนี้ยไม่มีทางรู้อยู่ดีๆเขาจะเอาเพลงอะไรมาดังก็ได้เป็นกระแสเพราะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เราไม่เคยท้อเลยเพราะว่าเราคาดหวังอะไรกับคนไม่ได้เลย
<laughs> อือฮึ ครับ
อยู่ดีๆเขาอาจจะแห่แหนเพลงที่แบบ ติงต้องไปเลยอ่ะแล้วเพลงนั้นอาจจะเป็นใช่
เออแล้วมันบ่อยด้วยนะเพลงอย่างเงี้ย
เราไปคาดหวังอะไรไม่ได้มันเป็นระบบที่ว่าแล้วแต่คนจะแห่แหน
ครับ
เพราะนั้นก็เลยไม่เครียด จะทำเพลงอะไรก็เขาจะดังก็เป็นผลบวกเขาไม่สนใจก็ช่วยอะไรไม่ได้คนไม่ชอบก็ช่วยอะไรไม่ได้
ครับผม
วง Paradox อ่ะไม่ได้เหมาะกับการออกซิงเกิลแรงๆยิงเพื่อโหลด
ครับ
แต่ว่าเราเหมาะกับการขายภาพรวมเป็นอัลบั้ม
ครับผม
ซึ่งเราก็ไม่ได้เครียดเรื่องต้นทุนอะไรมากคือเราก็ทำตามต้นทุน
ครับ
ที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยฮะไม่ต้องไปทุ่มสื่อเยอะแล้วก็ออกขอค่ายบอกว่าออกเป็นอัลบั้มดีกว่าเปรียบเหมือนถ้าเป็นมวยก็มวยหมัดไม่หนัก
อืม อะฮะ
ชก โป้งเดียวน็อกยกหนึ่งเนี่ยทำยาก
ๆครับ
เพลงเดียวหมัดเดียวยากแต่ถ้าแบบ ชก12ยกชนะคะแนนเงี้ยถนัด
ทำได้
ใช่เราก็เลยพอถึงจุดที่ว่าเริ่มเชื่อกันแล้วก็เลย
ครับผม
ออกมาเป็นอัลบั้มดีกว่าความประทับใจของคอนเสิร์ตล่าสุดที่เพิ่งผ่านมา มันเป็นคอนเสิร์ตที่ แปลกมาก
ครับ
ทุกอย่างลงตัวหมดเลยครับ
อื
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เตรียมงานตั้งแต่การซ้อมไปถึงการเล่นถึงตอนจบทุกอย่างเนี่ยลงตัวแบบ
ม
สมบูรณ์แบบในความรู้สึกของทีมงานแล้วก็ตัววงฮะ
ครับผม ครับ
มันก็เลยเป็นความประทับใจที่แบบว่าโหหายากนะคอนเสิร์ตที่แบบมันไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็แบบม้วนเดียวจบแบบว่า happy ending แฟนเพลงยังไม่ออกเลยฮะ
อืม ครับ
จบจากคอนเสิร์ตก็นึกว่าแฟนเพลงจะออกไปแล้วก็ยังยืนอยู่เพื่อรอเพลงต่อไป
อ๋อ
ทั้งที่เล่นตั้ง50เพลงจบหมดทุกอย่างไม่มีปัญหาเลยผมว่าหายากปกติคอนเสิร์ตหนึ่งก็จะมีแบบ แอมไม่ดังบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ไม่มีเลย
ครับๆๆ อันนี้ smooth มาก
ครับแล้วก็ feedback ก็ดีมาก
ครับผม
สื่อออกมาก็ดีมากทุกอย่างก็เลยถือว่าเป็นความ ประสบความสำเร็จในชีวิตได้หนึ่งอันเลยครับความรู้สึกของคนที่มางานวันนั้นจะรู้สึกเหมือนกันคือได้รับความอบอุ่น
ผม อือฮึ
ของแฟนเพลงบางคนก็จะรู้สึกในสังคมปกติก็จะรู้สึกฟัง
ครับ
Paradox มันแปลกแยก
อะฮะ
หมาหัวเน่าบ้าง
<chuckles>
แกะดำในฝูงเพื่อนพออ้าปากเพื่อนบอกวงอะไรไร้สาระมาฟังอะไรเงี้ย
อะฮะ
แต่ทุกคนเนี่ยที่เป็นแกะดำหมาหัวเน่า
มันมารวมกันใช่ไหม
แห่กันมารวมตัวกันณวันนั้นแล้ว
ครับ
<coughs> เวลาคนมาร้องเพลงแปลกๆเนี่ย เขาก็จะซาบซึ้งผมมองแบบโอ้
อ๋อ
เหมือนนึกถึงภาพคนที่เคยร้องอะไรอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกแบบเอ้ยกูแปลกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาๆๆ
แล้ววันหนึ่งเกิดมาร้องแล้วโอ้ยคนข้างๆก็ร้องได้ทุกคนร้องได้เหมือนกัน
ครับ โอ้โฮแม่งพวกกูทั้งนั้นเลย <laughs>
ใช่ มันก็จะรู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบ ทั้งอบอุ่นทั้งซาบซึ้ง
ครับ
ต่อให้เล่นเพลงแปลกกระโดดโลดเต้นก็จะยิ่งเพลงเหล่านั้น
อือฮึ
มันยิ่งสร้างความรู้สึกแบบดื่มด่ำเข้าไปมาก
ครับ
อันนี้คือความรู้สึกที่คนได้รับแต่ว่าการเล่นตามผับตามงานคอนเสิร์ตปกติ
อะฮะ
ก็จะมีความยากอยู่ตรงที่ว่าไปเล่นให้คนที่ไม่รู้จักเราฟัง
อา
จะต่างกันคอนเสิร์ตใหญ่
อะฮะ
แล้วก็ ความง่ายก็คือมันก็เป็น list เพลงเดิมเราก็เล่นเหมือนกับว่าเป็นงานประจำแล้วก็สนุกไปกับการดูบรรยากาศคน
อืม ครับผม ครับ
แต่ก็จะยากหน่อยตรงที่ว่าเล่นไปแล้วคนอาจจะแบบเดินออกบ้างเดินเข้าไม่สนใจมัวแต่จีบสาวหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ย มันก็
<laughs>
สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อีกงานหนึ่งที่จำได้มันแปลกดีคือเป็นเล่น campus tour
ครับ
แล้วก็ไปเล่นที่โรงเรียนทางฝั่งแถวคลองเตยครับจำไม่ได้ว่าชื่อโรงเรียนอะไร
อือฮึ
แล้วการไปเล่นเนี่ย มันจะขัดแย้งนะฮะ
ทำไมครับ
คืออาจารย์เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เขามองการเล่นดนตรียังไงเขาจะบังคับให้นักเรียนเนี่ยนั่งดู
อะฮะ นั่งให้เรียบร้อย
นั่งให้เรียบร้อย
<laughs>
แล้วคนเล่นน่ะมันก็เล่นเพลงมันแล้วเด็กนักเรียนเฮี้ยว
มันก็
โรงเรียนนั้นโรงเรียนเฮี้ยวแล้วก็มีคนลุกขึ้นยืน
อะฮะ
คราวนี้ก็จะมีเพื่อนเนี่ยมันบังกันเองคราวนี้ลุกขึ้นยืนกันหมดแล้วก็มั่วมันเละเทะมีปีนขึ้นมาเล่น บนเวทีมาเต้นเต้น
อาๆ
คือบรรยากาศตอนนั้นสนุกมากแต่ภาพที่ประทับใจแล้วมันแปลกมากคืออาจารย์
ครับ
ผู้หญิงทนไม่ไหวไปคว้าไม้เรียวมา คุมสถานการณ์ไม่ได้ เราก็เล่นไปแล้วเด็กนักเรียนเฮี้ยวๆก็จะมายืนอยู่หน้าประมาณ 4-5 คนแล้วเต้นอยู่บนเวทีขึ้นมายืนมาเต้นด้วย
อะฮะ
อาจารย์ก็ไล่กวาดเลยฟาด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 เรียงตัวนักเรียนก็ล้มตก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 แต่ที่จะฮากว่านั้นคือจะมีเด็กเนี่ยเต้นกันอยู่นะฮะ
ครับผม
แล้วภาพที่เห็นมาอาจารย์อีกคนหนึ่ง คราวนี้ไม่ต้องถือไม้เรียวกวาด
ครับ
แหวกกันเป็นวงเลยครับบาเลียความอำมหิต
ทำไมครับ มหิอำมหิตมาอะฮะ
โหด เป็นอาจารย์เหมือนอาจารย์ปกครองหรือ
เหมือนฝ่ายปกครองงั้นใช่ไหม
มาเป็นผู้ชายท้วมๆเลยเดินมาไม่ต้องทำอะไรเด็กแตกคือ
<laughs>
<laughs> ก็มองออกโอ้โหอาจารย์คนนี้ท่าทางจะโหดตอนนี้
ไปไหนแล้ว
เราก็คาดว่าปลายปีนี้จะได้ฟังอัลบั้มใหม่
ครับผม
คืองานอัลบั้มใหม่เนี่ยล่าสุดเรามีออกอัลบั้มชื่อว่า Daydreamer อัลบั้ม Daydreamer เป็นภาคของเพลงช้า
ครับ
คือเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงฟังแล้วก็เป็นเพลงเพราะเป็น
อือฮึ
bonus track
ครับ
ซึ่งเพลงช้าเราดันไปหมดแล้วกับอัลบั้มนี้
อ๋อ
ตอนนี้ เราจะเหลือแต่เพลงเร็วเพลงบ้าเพลงแหวกแนวเพลงแบบสนธยา
จะลำ ครับผม ครับ
หันแปลกประหลาดคือแฟนเพลงเขียนมาบอกช่วงหลังเนี่ยจะมีการต่อว่าทำไมเดี๋ยวนี้ออกมาหล่อไปละ
ซอฟต์ไปซอฟต์ <chuckles>
ซอฟไปนุ่มแล้วไอ้เพลงแปลกๆหาไม่เจอแล้วเหรออะไรเงี้ยเราก็บอกว่ามันแค่ยังไม่ได้ทำออกมา
ครับผม
แต่อัลบั้มใหม่เนี่ยจะเน้น เพลงแปลกเพลงเร็วเพลงมันทั้งนั้นเลย
ครับ
แหวกแนวหลุดโลกก็คือแฟนเพลงที่แบบชอบสไตล์เนี้ยเตรียมให้ดี
ครับผม
ส่วนแฟนเพลงที่มาหลงรัก Paradox เพลงนุ่มๆคนบนฟ้าอะไรเงี้ย
อาๆๆ
ก็เตรียมตัวช็อกได้
<laughs>
ก็อยากจะบอกน้องๆที่อยากจะเล่นดนตรีแล้วก็
ครับ
ทำมาข้อแรกคืออย่ามองวงอื่นๆที่ความสำเร็จครับ แล้วก็คือแต่ละคนอย่างยกตัวอย่างวง Paradox เนี่ยก่อนหน้า10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไม่เคยได้รางวัลเลยสักรางวัลเดียว
ครับผม
แล้วก็ยอดขายก็ไม่ได้ได้ดีไม่ได้ฮอตฮิตอะไรแต่เราก็ยังทำอยู่ แล้วข้อที่2ก็คือ การที่มาอยู่ณจุดนี้ได้คือการทำงานอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ใครจะให้ไปเล่นไหนแล้วก็ไป ใครจะให้เราทำอะไรเราทำด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่าดนตรีเป็นเรื่องสนุกครับทำด้วยความสนุกจริงๆ แล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆมาตามมา แล้วข้อที่3ถ้าคิดจะทำอะไรแล้ว เริ่มลงมือทำได้แล้ว
อื
แล้วเราจะได้รู้ว่าจริงๆเราชอบจริงรุ่งหรือเปล่าถ้าเราเก็บไปเพ้อฝันอยู่ทุกวันมันสูญเปล่า
ม ครับ
อยากจะชอบเป็นเล่นดนตรีก็ลองเลยอยากจะแต่งเพลงก็ลองแต่งดู ฟอร์มวงก็ลองฟอร์มหาเวทีเล่นแล้วเราจะได้รู้ว่ารุ่งหรือเปล่า
ครับผม อืม
คือในไอเดียเนี่ยพอจบอัลบั้มใหม่อยากจะเขียนหนังสือสัก 2-3 โปรเจกต์
ครับผม
คงจะได้มีอะไรมาให้อ่านกันสนุกๆซึ่งเกี่ยวกับเพลง
อื
Paradox เนี่ยแหละครับ
ม ครับ
ก็หนังสือ นี่นะครับ Paradox X นะครับ เป็นหนังสือใครอยากจะรู้ ใครมีไฟในการอยากจะทำเพลง
ครับผม
ใครอยากจะเป็นวงดนตรี หรือใครอยากจะรู้สึกว่าดนตรีมันเป็นเรื่องสนุกนะ แล้วก็อัลบั้มเนี่ยหนึ่งเพลงเนี่ยมันอัลบั้มเพลงนึงเนี่ยมันมีอะไรที่มันเยอะรายละเอียดยิบย่อยนะ หาหนังสือเล่มนี้มาได้เลย แล้วหนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปอยู่ในโลกของการแบบการทำเพลงในแบบของพวกเรา แล้วก็จะได้รู้ที่มาผมเชื่อว่าใครอ่านหนังสือเล่มนี้ น่าจะมีมุมมองที่ดีในการฟังเพลงในอนาคตครับ
แค่แต่งเพลงรักออกจากหัวใจที่ฉันมีให้เธอ